หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทยไทยไทยต้องขั้นเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ไอดีเกม ครบเครื่องเรื่องเกม ต้องขั้นเทพ .in .th ลิงก์อยู่ใต้คลิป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 
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับคลิปที่แล้วนี่แบบแทบร้องอ่ะทุกคนก็หวังว่าคงได้ดูกันแล้วนะครับ หวังว่าคงได้ดูนะเพราะคนดูน้อยอ่ะไอ้เหี้ยช่วงนี้คือคนดูน้อยจัดเลยอะครับเศร้าอะครับโอ้คือคอนเทนต์ซ้ำศพมันหายากเว้ยคุณผู้ชมมันไม่มีใครด่าเลยเดี๋ยวนี้หรือเป็นเพราะกูกากวะเดี๋ยวนี้คือผมเล่น ซี ซี เนี่ยแพ้ทุกตาเลยนะครับมีแต่คนโหดก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะครับผมเนี่ยจะเอาท่าใหม่ที่ผมสุ่มมาได้เนี่ย หกพันหนึ่งร้อย เพชรเนี่ยโคตรเยอะนะครับผมจะเอาไปฟันศพเว้ยคราวนี้ผมจะไม่ซ้ำศพแล้วนี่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 ผมจะเอาท่านี้นะครับคุณผู้ชมครับที่เราได้มาเนี่ยจะเอาไปฟันศพดูดิจะมีใครหัวร้อนไหมนะเออเดี๋ยวนี้มันเริ่มมีแบบเหยียบศพใช่ไหมนี่เหยียบศพแล้วก็ซ้ำศพเต้นใส่ศพแล้วอะไรอีกอะกระโดดเหยียบศพหมุนยิงศพมีอะไรอีกอะโอ้โหเยอะมากมายตามไปหมดเลยนะครับคราวนี้นะครับคุณผู้ชมผมจะมาฟันศพดูซิจะมีใครหัวร้อนไหมตามไปชมกันเลยครับวันนี้ผมก็มากับ rank Grandmaster ซี วี ซี นะครับโคตรตึงแต่แม่งออกไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ยแล้วก็นักแข่งโปรลีกครับน้องบีมคนเดิมแล้วก็พาลูกทีมมาด้วยไม่รู้ใครบ้างอะช่างแม่งไปเราไปเจอในเกมมันเลยดีกว่าครับเอาว่ะเอาว่ะมาแล้วว่ะโอ้โหผมว่าผมไม่ต้องซื้อปืนแล้วครับผมซื้อแต่ไอวอลลูกหนึ่งพอปืนไม่ต้องทีมตึง ไปแล้วไปแล้วเอาว่ะดูดิมานะแข่งจะสบายขนาดไหนวะเอ้ยมาแล้วมาแล้ว
เป็นเหมือนเหมือนโลก
มันมาคนเดียวจ้าน้องสาว เต้นเต้นเต้น
เฮ้ยโดนหัวจะล้มแล้วจะล้ม้แล้ว
เย ใครยิงกู เต้นเต้นเต้นนี่เต้นยูฮ
อยู่กำแพงตรงกำแพงตรงกำแพง
ูฟันศพฟันศพนี่ อ้าวยิงกูยิงกูอ่ะ ฟันศพฟันศพ
สวยสวยสามเฮ้ยเต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อนเอ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
เอาเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเอาผู้หญิงเออเต้นกัน เต้นกันเต้นกัน อ้าวเต้นมาเต้นมา เอาเตะแตกหมดแล้วโอ้โหแต่โคตรไวเลย
ไม่มียาไม่มี
ผมเต้นไง
โอ้เลือดเหลือสอง
ผมย้ายศพผมย้ายผมย้ายศพผม
เม็ด เม็ดเดียวลงไปนอน
อุ้ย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 ใจเย็นเต้นอยู่ใจเย็นเย็นยิงศพก่อนนี่ด่าตึงมากกับเราอะเอ้ยเลือดเหลือสองให้เพิ่มอ่ะเอ้ย
ไม่มียา
มาเอาดิกูมีเต็มเลยเนี่ยแปดอันเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยเฮีย
ไม้ผม
เดี๋ยวเหรอ
แปดอันไอสัตว์มาเอาศพกูนี่
โอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ยโดนหัวไปนิดนึงอ่ะ
ชุบได้ชุบได้
รวยรวยรวยอยากได้อะไรมาพี่น้องไอ้เหี้ยนักแข่งเก่าวะเนี่ยไอสัตว์ยี่ทีมนู้นแม่งนักแข่งเก่าไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ฮีลูมาแล้วมาแล้ว
อ่าแจกฟรีก็ต้องเอา เฮ้ย
นี่ไงหัวแตกหัวแตกยิงศพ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 มันเออยิงศพมันเออ คือแบบเคยแบบไปแข่งอยู่แล้วแบบเคยแบบโดนดักโดนส้นตีนบ้างปะเคยปะแบบแบบมันเลงไว้อะเย้ไม่เคยก็ว่ารอบเนี้ยโดนโดนเนี่ยรอบเนี้ยมึงทำคลิปกับกูบ่อยๆอะพวกมึงอะโอ้โหแม่งตึงชิบหายเลย
ไม่มีใครกล้าผม
เยอะเลยตรงนั้น
คุณผู้ชมแรงนี้ไอ้เหี้ย
ระวังหน่อยห้องนี้
โอ้โหอยู่ดีๆก็วูบไอ้สัตว์อยู่
เฮ้ย
ตัวในห้องยิงเหี้ย
ขวา อยู่ดีๆก็วูบไอ้เหี้ยแม่งโหดจังวะ
ไม่ไปนะ
โอ้โหวูบอีกแล้วไอ้เหี้ยแม่งอยู่ทุกที่เลยสัตว์เออ
จริงจริง
เออโดนยิงศพโดนยิงศพ กูว่าออกตี้ไปอ่ะบรรเลงเลยอ่ะออกไปทีนี้ก็บันเทิงเลยนะไอ้สัตว์อ๋อโดนยิงศพอ่ะโอ้เป็นไงคุณผู้ชมผมบอกแล้วตี้แรงเนี้ยแม่งโคตรโหดนี่ขนาดเอาตี้นักแข่งมาเนี่ยคือแบบผม stream อยู่อ่ะไม่ชนะทุกตาเลยแพ้รัวๆสี่ศูนย์อย่างเงี้ยโหดเกิน สี่ วี สี่ เดี๋ยวนี้
ต่อให้ก่อนต่อให้ก่อน
เดี๋ยวเกมมันไม่หนุกใช่ไหมไอ้เหี้ยเดี๋ยวเวลามันเดี๋ยวมันเร็วไปไง
ใช่เดี๋ยวมัน จะไป อุ้ยเอ้ายิงได้ไงอ่ะ
ขวาขวาขวา
ข้างในสองตัว
ร่วง เบรปรมาณู
เหยียบเหยียบเหยียบโอ้ซ้ายซ้ายเฮียเอ้ยกำลังเหยียบเลยนะ <laughs> มันยิงกู <laughs> มันเล็งกูคนเดียวแล้วอ่ะตอนเนี้ยไอ้สัส <laughs> อันนี้คือพวกมึงต่อให้อยู่ใช่ป่ะ
ใช่พี่
โอเคโอเคเด็กเกมมันไม่มันไม่มีเทปต่อไปนะไม่มีนะ เย้ปักธงนี่ไงนี่ไงปักธงไหมล่ะไอ้สัสหึปักธงไหมล่ะหึปักธงเหรอหึปักธงเหรอหึเอาไอ้
เปิดมา
จริง
เหี้ยกูตายด้วยเลย ไอ้เหี้ย
มันไม่ระเบิดเลยระเบิด
เออเออ ไอ้ไอ้ปักธงพากูตายไอ้ปักธงอ่ะ
ระเบิดโทษ มันชุบกัน เวลามาหน่อยเวลาชุบกันเวลา
เออมาดิมาดิมาดิ
ลวงสองแล้ว โอ้ยอยู่นี่หมดเลย
มาดิมาดิเยลูเยลู
ละ เฮ้ย
โอ้โหร่วงไอ้เหี้ยมะม่วง มะม่วงเปรี้ยวนี่ว่ะไอ้สัสโทษไอ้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 ปักธงโทษไอ้ปักธงไอ้ปักธงพากูไปชุบมันเมื่อกี้คือถ้ากูอยู่อ่ะทีมก็ชนะแล้วไง
เอาหน่อยเอาหน่อย เนี่ยมันชุบกันอยู่ในเนี่ยข้างบน
เออกูแตก ระเบิดฆ่าตัวตายกูไอ้เหี้ยสุดยอดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ฟันศพเลยแม่งโหดจะหายเลย
ชุบอยู่เลย มาดิเดี๋ยวก็รู้มาดิมาดิใครตึงว่ามาดิ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ อย่าเยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาดิ
เอ้ย ไม่เกี่ยวกับผมนะครับนักแข่งยิงนะครับไม่เกี่ยวครับอันนี้ผมไม่ได้บอกให้เขายิงนะไปดราม่านักแข่งนะครับโดนแน่โดนดราม่าแน่
อยากอยากโดนแบบรถตัวสองตรงเฮ้ยมันมาข้างหลังตัวนึง
อุ้ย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 กูกับแตกไอ้เหี้ย
เจ็บมากเจ็บมาก
ระเบิดระเบิดเออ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  เอ้ยกูจะตายเหี้ยจะตาย ดาวแหละกูแตกไอ้เหี้ย เอ้ยมันซ้ำกูแล้ว ไอ้สัสเอ้ยซ้ำกูไอ้เหี้ย เออยิงศพแทนกูดิทำไมมันต้องซ้ำตัวตึงอย่างกูด้วยวะ แม่งตัวโง่โง่นุกๆไม่ซ้ำมาซ้ำตัวตึงอย่างกูไอ้สัสเอ้ยมันรู้ไงว่ากูตึงอ่ะธรรมดาแหละ
ใช่พี่ใช่ใช่
ไอ้พวกนี้ซาหมอแม่งเพชรที่ผายเลยคุณผู้ชมเหลี่ยมแม่งเยอะเหลี่ยมแบบเหลี่ยมจัดๆเออเหลี่ยมกับเพชรอีกอะอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง อะไรเฮ้ยจะยิงกูเหรอเอ้ยจะยิงกูเหรอกูหลบกูหลบ ไอ้เหี้ยแม่งโหดจังวะไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งยิงกูได้กูโหดเลยอับอายอับอายลบครับคลิปนี้ไม่ลง นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่คุณผู้ชมเห็นก็คือนี่คือแรงแดงนะครับนี่นี่ขนาดผมมากับนักแข่งนะครับเนี่ยผมบอกแล้วคอนเทนต์เนี้ยทำยากครับที่ทุกคนไม่เห็นคอนเทนต์ซ้ำศพลงก็เพราะว่าทำยากครับช่วงนี้ไม่ไหวคนโหดแม่งเยอะไปเทปสองเทปสอง
เมื่อกี้วอร์มเมื่อกี้วอร์ม
อ๋อเมื่อกี้วอร์มนะโอเคโอเคกูจะเชื่อกูจะเชื่อ
วอร์มแบบวอร์มนิ้วนิ้วยังแบบไม่เข้าที่ไง
นิ้วยังล็อกอยู่ใช่ไหม
ไม่เข้าที่ใช่นิ้วยังล็อกอยู่
<laughs> รู้สึกมึงไปเล่นกับกูใน stream มาแล้วไม่ใช่เหรอ
สั่นเลย
ฮะมึงยังวอร์มไม่เสร็จอีกเหรอ ไอ้สัส
เฮ้ยโห
เรียวมาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
กดทีมเลย
เอา
โหดัน ดันตายเพียบเลย
มาแข่งหัวทีมแล้วกูก็วิ่งนี่ครับ ไอ้เหี้ยมันมากแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้ว
นี่มึงใช้ตีนเล่นมันเนี่ย
กดไฟ
วอร์มตีนหรือเปล่า
เฮ้ย
<laughs> โดนยิงศพโดนยิงศพก่อนเลย
เฮ้ย ไอ้นี่มันมาทำคลิปด้วยปะเนี่ย
โดนโดนเปิดก่อนเลย
มันมาทำคลิปปะเนี่ย
โดนเปิดก่อนเลย
โอ้ระเบิดมาแล้ว
โอ้โหระเบิดระเบิดระเบิดเยอะเกินโอ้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 เอ้ยมันดังแล้วมันดังแล้วน้องๆกูไปแล้วเออเออไอ้
ระเบิด มัน เต็ม
ล้มหนึ่ง
เหี้ย เหี้ยแม่งแม่งวอแม่งอแม่งอสี่คนแม่งวอกันสี่คนเลย
ล้มหนึ่งแล้ว
มันเล่นยักษ์นี่ว่าเล่นดันสี่เลยฮะ
เออมึงปาระเบิดลูกเดียวได้หมดเลยอะ
เอา
เออหนีหนีหนี
ล้มหลอกแล้ว
เราไม่มีปืนจะดีเกิดอะ
สงสัยกูต้องเอาปืนมาช่วยหน่อยละพวกมึงแม่งนูบว่ะไอ้เหี้ยดูพี่น้องเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูพี่นักแข่งเก่าเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูสอนสเต็ปเด็กมันหน่อยดีกว่าวะเหี้ยหนึ่งหัวดาละดาละดันเลยดันเลย อ้าว อ้าวนี
เอาไหมพี่
่
ตัวเดียว
ขอฟันหน่อยสัตว์นี่เอาแตก
เดี๋ยวตัวเดียวแล้ว เฮ้ย
ไปเต้นนี้หมดพี่ไปเต้นนี้หมด
แล้ว เฮ้ยระเบิดไอ้คิดระเบิดชุบกูหน่อยกูตัวตึงนะกูตัวตึงเออ
อุ้ย
อุ้ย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 อยู่ขวาอยู่ขวาต้องยิงแล้ว
อุ้ย
ยิงมันยิงมัน
เออ ไปพี่
สวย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  เออ ไม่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 ยิงศพกู <laughs> ดูท่าบักธงไอ้สัสเกมอย่าลืมแบนนะครับไอดีนี้นะครับท่าบักธงมอดครับนี่ครับท่าบักธงมอดครับโดนแบนแน่กูสั่งอาโตะเพื่อนรักกูแล้วอาโตะเพื่อนรักกูเองอ่ะกูสั่งมาแล้วโดนแบนแน่โอ้โหกูได้ฟันไปศพเดียวเองหลังจากนั้นกูดาวไอ้เหี้ยโคตรโหดเลยโอ้มันยัดมันยัดอีกแล้วมันยัดอีกแล้วมาเร็วอย่างเร็วมาอย่างเร็วไอ้เหี้ยมันขับเครื่องบินมาปะเนี่ย โอ้ยเย้เหลือตัวหนึ่งครับตรงนี้ครับมันกำลังชุบเพื่อนครับเอ้ยสวยครับสวยครับโอ้โหโคตรโหดสวยครับลูกทีมสวยมากครับ
เอ้ยดาวสอง ดาวสองแล้ว สวย
เออไอ้เหี้ยโคตรตึงยิงศพมันยิงศพมันเออเออเออเอาให้หมดแม็กมีหน้าที่เดียวครับซื้อระเบิดให้พวกโง่ๆนี้อ่ะเอาไปคือจริงๆผมจะเล่นระเบิดเองก็ได้นะคุณผู้ชมแต่ว่าคือผมยิงคมไงผมก็เลยใช้อาศัยความคมให้เป็นประโยชน์อ่ะไอ้พวกนี้มันยิงไม่คมมันเล่นแต่ระเบิด อ้าวดาวสองกูเดินลงดิคร
ลงรถดีกัว่า
บกูเดินลงดิคร
ลงมา
ับ
ล้มล้มสองอยู่ในรถตัวเดียวเนี่ยลงรถเนี่ยตัวหนึ่งเอ้ยอยู่นี่หมดเลยสี่ตัวอยู่นี่หมดเลย
ที่อยู่กับเรานี่ว่า
ลงรถตัวหนึ่งลงรถตัวหนึ่ง
มีขวาตัวหนึ่ง
นี่มาเต้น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 เอ้ย
ลงรถตัวหนึ่งลงรถตัวหนึ่ง
ขวาตัวหนึ่ง
จะตายพี่
อ่าลงรถดับแล้วไอ้เหี้ย
มันอยู่ตรงฐานเรา มันขึ้นไปหลังฐานเราตัว
ขอฟัน
หลังฐานเราตัว
เนี่ยตรงเนี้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 ย
หน่อย นี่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 
ตรงนี้อีกตัว
เอ้ฟันหน่อย
มันขึ้นไปฐานเราตัวห่นึ่งอะ
นี ขอฟันหน่อยจงจงจงเชงเชงไอ้สัสเป็นไงท่าเพลงอ่ะมีอีกตัวปะวะ
ระเบิดลูกเดียวเสียทั้งซอย
ไอ้เหี้ยเหลือตัวเดียวแล้วไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยมันเล่นซ่อนแอบปะวะเนี่ยเอ้ยหนังอินเดียไอ้เหี้ยมันเล่นหนังอินเดียเก่าเคยดูว่าหนังอินเดียเหี้ยที่แม่งหากันเป็นชั่วโมงอ่ะอินเดีย เฮ้ยนี่ไงหลังกล่องไอ้เหี้ยเดินกันมาได้ไงเนี่ยทำไมมันไม่ยิงพวกมึงอ่ะมึงเดินกันมาได้ไง
ใช่พี่
นี่ไง ยิงมัน มันดูกูอยู่มันดูกูอยู่ไอ้สัส คุณผู้ชมไม่ต้องมาเมนนะครับว่าเจองานเกมไม่ไปไอ้สัสไม่ต้องมาขอถ่ายรูปนะไม่ไปไอ้เหี้ยไปทีไม่รู้จะมีชีวิตกลับมาหรือเปล่าแม่งได้ฟันศพไปแค่สองตัวเองคุณผู้ชม
มันไม่วิ่งยัดแล้วอ่ะ
โคตรตึงเลย
กลัวกลัว
เจอแล้วไปอยู่เลยอ่ะนี่ไงมาแล้วยัดมาแล้วกลางอ่ะหลังกล้องตัวหนึ่ง
เอ้ยเข้ากลางเข้ากลางเข้ากลาง อ้าวเฮ้ยทีมแตกเออ หลังหลังให้หนึ่งหลัง เออ
มันดาวสองแล้วมันดาวสองแล้วตรงเนี้ย
หนึ่ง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 กำลังชุบมันกำลังชุบ
ดึงหมดเลยมันดึงหมดเลยเห็นปะ ดึงแล้วมันดึงแล้ว
เพิ่มเลือดอยู่ตัวหนึ่งมันเพิ่มเลือดอยู่ตัวหนึ่งเอ้ยมันชุบหมดแล้ว
พันกลางอีกตัวนึง
นี่ไงเอาว่ะเอาว่ะหนึ่งหนึ่งครับ วิ่งมาแล้วครับตรงกูครับเย็ดล
เอาหมด นี่ไงลูก
ูกไอ้แม่งโคตรโหดบอกแล้วมันมันยิงไม่คมเท่าผมครับไอ้พวกเนี้ยแม่งเหลี่ยมระเบิดออกตีดิดูดิมันจะเชิญกูปะวะเชิญกูไปหน่อยเถอะนะ เหงาจัดเลย เห็นไหมคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่ามันทำยาก คือผมก็ไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรขนาดนั้น แล้วก็นี่ขนาดผมมากับนักแข่งนะครับคุณผู้ชมก็ดูดิ คือแบบโคตรยากอะคลิปแนวนี้นะครับผมว่าน่าจะอีกยาวเลยครับ เพราะนี่มันก็ต้นซีซั่นน่าจะอีกยาวเลยจนกว่าพวกคนโหมันจะขึ้นไปเกณฑ์กันหมดนะเออถึงจะได้แบบทำคอนเทนต์ยิงศพเนี่ยว่าแต่ตอนนี้มันไม่เชิญกูสักทีวะเหงาเนี่ยเหงาไปหาถึงที่เลยดีไหมเหงาจัดโอ้โหทีมเต็มแล้วไอ้เหี้ยเต็มอ่ะโอ้แม่งไม่เชิญเลยเหงาว่ะแต่เอ้ยโอเคครับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับเรามาฟันศพไม่กี่ตัวเองมันทำยากอะคุณผู้ชมนะก็อดใจรอกันหน่อยแล้วกันนะเรื่องคอนเทนต์ซ้ำศพอะปกติทำยากก็คือรอคนมาด่าใช่ไหมแต่คราวนี้ทำยากกว่าเดิมก็คือผมไม่ชนะไงประเด็นน่ะนะครับก็เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมีโอกาสเข้ามาทำใหม่นะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มากับพวกทีมน้องๆซาซ่าท็อปซีเคทนะครับก็อย่าลืมไปเชียร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ